ทีนี้ครับเสร็จแล้วก็ซับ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 ให้ได้ไอ้อย่างดีลูกเลี้ยงเอามาคำไว้ โรยไปในจานสักยี่สิบเม็ดไอ้ร้อยลูกเลี้ยง ลูกเนียงกำจะเปไปหกสิบโอ้ ใส่ไปในจานสักสี่สิบอันวัวร้อยหนึ่งแล้ววันร้อยหนึ่งกับลูกเนียงกูก็ปักตำเท้าวัว แล้วทีนี้พอว่าเสร็จเรียบร้อยก็ตักมากินในแก้วดีมึงเชื่อไหมคนใหญ่นอนกินควันไอ้ควันยังกรอบซ้ำดิบจองเซ่แล้วครบลูกเลี้ยงกับลูกเนียงโปร่งกับนุ่มจีนกลวกกลวกกลวกเจ็ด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 กลวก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 ไปแล้ว เฮ้ย จอยอยากนำตีเรียน ผมแรงเรื่องนำแกงนุ่มจีนอยากนำตีเรียน กลัวแล้วกูไก่ตู้อันหมดว่ากูกินที่แปดตัวเจ้าแล้วนู่แหละ ป่าดอยอย่างที่จิบนู่นแหละ แดกแล้วแล้วเพราะนั้นไม่ใจกินแล้ว แล้วกูไม่ใช่กูกินหมากกูกับข้าวดิแกไม่เลือกหมากเลยนี่ถ้าได้นำพริกอย่าไหมนำพริกน้ำชุบมันเออได้น้ำชุบไอ้ไอ้คิดว่าไม่ต้องใส่เคยนี่ ใส่น้ำส้ม ใส่ส้มนาวใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลควันพริก อ่อนใส่ลงไปน้อยๆพริกรสเออใส่น้อยๆควันว่าอ้อมใส่ใส่ผงชูรสเล็กน้อยน้ำปลาแล้วคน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 ทำให้อย่างนี้บีบน้ำส้มนาวใส่ใช่ไหมแต่ถึงเรากินไม่เจ็บต้องเอาปักใส่หมากนี่ได้ปักจุ่มนี่ก็กูกินได้เนี่ย ต้มจุ่มเออต้มจุ่มอะไรโบดใส่หมูเครื่องในหัวอะไรแบบนั้นเนี่ยอ๋อโต๊ะแกลก ยังได้ปะนั้นแล้วปักเอาได้แล้วล่ะ ปะบ้านกูหลวงเตะแม่เคยแหลกยาวเออโรแล้วไม่ต้องแรงคือเหลาดัก ปรากฏขึ้นมาดีๆเป๊ะ ป้าประเจต้าไปหาเตปักตลก ค่ะ หนูจะให้พระเชษฐาพักอยู่ที่นี่ พระเชษฐาเชิญทางโน้นสิ ทางไหนเลยจ้าน้องพี่โน้นไง กุฏิใต้ต้นมะขามโอ้เป็นที่พักของพี่จ้ะพี่ไปก่อนทีเดียวน้องจะตามไป ท่านอาจารย์คะ ใช่อะลูก พระเชษฐาของหนูเป็นคนที่เจ้าชู้เขามากๆเลย หนูกลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายถ้าออกจากวัดแห่งนี้ ขอให้ท่านอาจารย์ช่วยดูแลพระเชษฐาและก็กำชับให้ดีด้วยนะคะไม่ใช่หนูบังคับท่านอาจารย์หรอกแต่เป็นการที่ขอร้อง ถ้าหนูกลับมาไม่เจอพระเชษฐาแล้วหนูคงจะ ต้องเสียใจมากเลยไปตลกพอดูแลดีเป็นที่สุดหนูลาก่อนกับท่านอาจารย์โชคดีลูกเออ ทีนี้พวกครูให้นายปูนแก้วกับนายเปียกก็แนะนำนะ อยู่ในวัดนี้กี่แก มีกฎระเบียบปันปลื้อนาเกตเตรียมในต่างในไปได้ต่างในไปไม่ได้ครูก็กวางนายปูนแก้วและนายเปียก เอาจัดการนายปูนแก้วนายเปียกแนะนำเปือนกัน พอครูใหญ่ไปครูน้อยร้อนแทนกูได้ครูน้อยมึงผ่านโรงโยเจ้ยเจ้ยตัก วัก นักเรียน
เข้ามาหาครูหน่อยมา ปราณี ว่า ปราณี เข้ามา
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างหรือเนี่ย
ยอดทองครับ
บอกนามสกุลมาด้วยที่อย่าบอกชื่อมาล่อนล่อน
ยอดทองชำนาญแทงครับ
แล้วคนโน้น
แก้วกุกกุยครับ
คนหลังสุด
โถควันหัวทองครับ ขนาดนำกูนี่มึงแลยังมาเบียนกูเลย ไอ้กูโยกับมันได้ปลื้อไอ้บาทหลวงนี่ ควันหัวทองมึงแล นี่เราเรียนห้องครูนี่อยู่นี่กันแล้ว ว่าบ้านเรากูแต่งครูตายไม่ใจตันพิษเติมมึงก็แน่
นักเรียน
ครับ
ก่อนอื่นครูจะทดสอบเป็นภาษาอังกฤษ นะ ครูจะถามเธอว่า กล่องใส่ของภาษาอังกฤษว่ายังไง
box ครับ
ว่าจนครูสั่งให้หยุด
box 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 box
พอ
box box
ง่วง ชามภาษาอังกฤษว่ายังไงนายแก้ว
bowl ครับ
ว่าพร้อมกันกับนายยอดทองจนครูสั่งให้หยุด
box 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 bowl box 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 bowl box box bowl box box bowl อันปลืดจูแล้ววันจ้ากูแหลก
เส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไงนายโถ
hair ครับ
ว่า
box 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 bowl hair box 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 bowl hair ไปแล้วกูนักเรียนนี่กวาดกูพอดี ว่าป้ามันตั้มจนกลายเป็นม้าเลย กลายเป็นม้าเลยไอ้จ่าเปรตกันนะเหลือเป็น กูเต้งครูนี้ตายไปเจ็ดตันปิดเติมมึงก่อยแล่ตัง <laughs> เนี่ยแสดงว่ามันจะลาด นะขนาดเรายืนเป็นคนอยู่ปะนี้มันทำให้เอาเป็นม้าได้เพราะฉะนั้นกูเรียนน้องนี้ แต่ประการที่ต้องเราบ้าใจเราเรียนน้องเดียวกับเมียครูเนี่ยแต่แกกูเจียงหัววัน ใจไม่ใจกันเน้นปิดวาดครูตรงไงมั้งเนี่ยตื้อว่าเปื่อนเมียมันนี่
<laughs> นายโตโกรธหรือไม่กับคำพูดเช่นนั้น ถ้าโกรธเราจะได้ให้เขาถอนคำพูด
เนี่ยแล้วนะ มาแหละนี่ใครปลายไว้วายวางใจอยู่วันนะ เนี่ยจะแรงไงเพื่อคือการเมืองไม่ดีไม่แรง ไม่เกี่ยวกูใจเคยเป็นไรไม่สนใจ เออตายด้วยกันแล้วเว้ยกูเกิดเดินเนาะ ตัวอดตายไม่ไหวไม่แรงเลยก้อยใช่ไหมคุณแก้วออกชื่อ นักการเมืองไม่ได้ นายจะเริ่มอยู่ปักหน้าหลาน ใช่ นั่นก็ดูตุ่มเหมือน
ฮัลโหลใจแรงเปื้อนี่ นักเรียน
เกลียดจังกูกูนี่ทำให้กูเอาเลยเดียว
บอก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 กูกระตื้อว่าโรดิ ครูจะทดสอบความสามารถของเธอนะ เป็นครูจะทดสอบ ไอ คิว นะ วก ครูจะถามเธอว่า ถนนสายหนึ่ง ผ่านนครศรีธรรมราช ผ่านทุ่งสง ผ่านห้วยยอด ผ่านกระบี่ ผ่านพังงาแล้วส่งไปอยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปภูเก็ตครับไปภูเก็ตครับไปภูเก็ตครับผิดหมด แล้วถนนสายนี้ไปไหนครับมิไปไหน มันวางอยู่ที่เดิม รถต่างหากที่ไป
แล้วมึงแรงแม่กูแต่งเพื่อกว่าบ้าน
แม่กูแต่งเพื่อดิ
มาแล้วอยากกล้องกับมัน ปัญญาดัน
เฮ้ ลูกกูถ้าเบลอวันนี้กูทำแทงถุมหมดเลย นี่เออมึงเชื่อกูนะกูทำแทงถุมหมดแล้วลูกกู
แล้วมึงไอ้โรหรือว่าโลกมึงเบลอ
เอ็กซเรย์แล้วอะไรพูนแก้วนั่นวันก่อนเห็นมาเมียกูท้องที่เดือนกูผ่าถึงเอ็กซเรย์กูตั้งใจว่าถ้าลูกกูพิการกูทำแทงทิ้ง
ไปถึงหมอว่าเพื่อ
หมอเอ็กซเรย์เสร็จบอกว่าเด็กยังแขนซ้ายอยู่ข้างเดียว
แต่มึงทำแตงไหม
ทำใจ
หัวเด็กพิการ
พิการเพื่อ
ยังแขนซ้ายข้างเดียวแล้วไม่พิการเพื่อ
แล้วพอมึงก็ยังแขนซ้ายตรงกลาง
อ๋อเออจริงอ่ะ
ไอ้ด้วยไรแบบกูก็จะ ไอ้ยืนอยู่เฉยเฉยใจก็รู้ว่าเบลอ ว่าจ้าพุดเบลอขึ้นบองบองเนี่ยโดดใจแบบ เฮ้
มึงแรกกันปัญญาดอกรูนู้
ปัญญาไม่ใจหนาคลิปอ๋อหายเยอะต้องได้พอเคยแข็งว่ามันก็ยีกาขึ้นมาทันที ไม่เจ็บหนาคลิปได้ปัญญากว่าบ้าดิ เฮ้ ก็ต่อไป ถนนจากนครศรีธรรมราช ไป ภูเก็ตกับนครศรีธรรมราช ไปตรังไปไหนไกลกว่า
นครศรีธรรมราชไปภูเก็ตครับ
เธอรู้ได้ยังไงเอาอะไรไปวัด
ตลับเมตรครับ
เทปวัดครับ เอาอะไรไปวัดนายโต
ปิ่นโตครับ
ถูก นายโตเอาปิ่นโตไปวัดถูกต้อง นี่ก็แล้ว ไอ้รวยไรแบบ
ไอ้ร้อยก็แล้ว
แล้วกันป้ารับเม็ดไปวัดแล้วพระจันไรอ่ะ
โอ้จริง บ้ากันเหยียดผมชีวิตเรา
<laughs> ก็ต่อไป ผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันตรงไหน ผู้หญิงมีกระดูกสามร้อยเจ็ดชิ้นผู้ชายมีกระดูกสามร้อยหกชิ้น ผิด ผิดยังไงครับผู้หญิงก็มีสามร้อยเจ็ดใช่ไหมครับผู้ชายก็สามร้อยเจ็ดด้วย สามร้อยเจ็ดยังไงหมอพิสูจน์แล้วว่าสามร้อยหก สามร้อยเจ็ดสี่นักเรียน แต่ยังอยู่อันหนึ่งเขากำลังพิสูจน์ ยังไม่รู้แน่ว่ามันเป็นดูกหรือเอ็นอ้าวบาดหลวกแล้ววันป่ะนั้น จาดเปรตไม่บางทีมันแข็งเหมือนดูกบางทีมันนวลเหมือนเอ็นนะไอ้ไรลิ้นไงอ๋อ เฮ้ เฮ้ กูตายมานะนั่นเก๊กับกูเปรตนี่วะ ต้อยแกต้อยเด็กๆเล็ก นั่นเก๊กันนะเออตายละ มึงตายก่อนนะมึงตายก่อนเลย กูตายก่อนก็ได้อะไรเอ้ยสี่ตีนเดินมาเหมือนลังคามุงเบื้องงามตอป่าเตาอ๋อ พวกนี้ตอบเป็นตายายแล้วก็งามตอป่าเตาล่ะ คนขี้เตี้ย คนซ้ำตีพอ ตกลง ตาย ไอ้ไรก็ ที่ตีนเดินมาเหมือนลังกามุงเบื้องงามตอป่าเตา ยอม <laughs> ไอ้ไรอ่ะ เตาอ๋อ แต่เห็นว่าห้ามตอบว่าเตาแล้วกูตอบว่าได้กูจะเลยอ่ะ ได้เรื่องแล้วเหตุผม ความตีตุ่มได้แค่นี้จึงไอ้เพื่อกูแล ก้มลง <laughs> ปากเข้าเลย ปากขาวเลย <laughs> บัดซบจริงๆเลย <laughs> ตามมา ตามมึงเรากันเหลือวันนี้กูเก๊กตายถึงเลยเลยนะ กูตามว่าพระอะไรเกิดไม่ข่มจีวร พระเอกปิดเดี๋ยวพระด้วย <laughs> พระแค่เปลือย <laughs> ก้มลง เปลือแข็งแข็งเปื่อนเก๊ก็แล้วเออ กูทำราคาเกินไร มวยนี่กันพอขึ้นไปตึงนกเผือนแล้วเพื่อได้เล่นเบียร์ล่ะ ก็ทำราคาเกินมึงเคยเล่หยอกนี่นะมึงเล่นกูหมดเปล่าเลยแหละ ก้มลงแล้วก้มถือไม่ใต้ตีก้มด่าแล้วก้มถอยมึงอย่าตื้อนายนี่กูเก๊กประกอบคำตาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใช่อ่ะกูตามว่ากูเก๊กว่ามึงกี่ที สิบทีถูกเก๊กนะ ก็กันใต้ไอ้ปะนั้นเผื่อนเก๊กตายแล้วเก๊กเลยกูกำเลยทั้งเจ็ดเลยดูเอ้ โอ้เพียงแล้วกูเพียงแล้วแล้ว เพียงแล้ว ดูอะไรกันแล้ว ทีนี้ เอาทีนี้นั่นเก๊กกันกับกวานออกคำได้ติดร่างแล้ว นั่นเก๊กกับกวาน ก็เก๊กกับหลกจุนว่า เก๊กกับกวาน กูตายเองตายมา กูตายว่าผู้หญิงทำไมถึงท้อง ฮะ หาพระคุณใจโรหลัก ไอ้ไรก็ ผู้หญิงทำไมถึงท้อง ยอม โอ้โตกเก๊กดัก แล้วใจมันยอมเลยเก๊กใจแต่ผู้หญิงปลอยอมมันนั่นแต่ได้ทองฮ่า ปลูกก็แล้วไปป่าตุนแหลนเดิด โอ้มัดหลวกกันกว่าบ้าน คือมาแต่ตัวมึงไม่น่าเปื่อนนี่กว่าบ้าน ไอ้เปียกนี่มันต้องกับกูเลย กว่าป้า ไอ้เปียก ถ้าแน่จริงแล้วมาเตะกูต้องมาแลกูทำให้แลก็จะใจเปียกต้องบัดที่กูก็ได้ ไม่ใจเดียวถ้ามึงก็ได้ ไอ้เปียกได้แน่จริงรับมาที่ก่อน มาแล้วครับอาหารตามสั่ง มึงก็แลนะต้องคือนั่นเก๊กกันแล้วกัน ปะเนว่านั่นตัดใจหน้ากัน แล้วก็เก๊กทิพตี ใช่อะ ถ้ามึงทำได้กูให้กูกูให้มึงเก๊กกูทิพตีแล้วตัดใจหน้าตี ถ้ามึงทำไม่ได้กูเก๊กมึงทิพตีแล้วตัดใจหน้าตี โอ้ เก๊ว่าโอ้กับเก๊ห่างกันกิโลเลือก ทำเพื่อ คือกูยืนอยู่ปันเนถ้ามึงจะลาดจริง มึงลอกให้กูหนังลงแหละจริง กูลอกให้มึงหนังไม่ได้แต่กูลอกให้มึงยื่นได้มึงหนังลงนะเออ อันน่ะกูลอกให้หนังแล้วอย่าเก๊กเลยนะตอดพอ <laughs> รสกลมกล่อมตดของคุณเปียกเรียกว่าทันไกวจ่ายโดแม่ไม่ได้
ออกกลางไว้ไกลตาโยกี จะกลางกลากว่าใจ ออกกลางไว้ไกลโยกี
สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีครับคุณ ฉันชื่อแสงตะวันค่ะ ผมชื่อขวัญเมืองครับ แต่ที่นี่มันเมืองอะไรเด้อคะ เออแค่นี้ก็เรียกว่าเมืองกระโจมแก้ว ฉันจะเข้าไปในเมืองนี้ได้ไหมเข้าไม่ได้ครับ มีอะไรเด้อคะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แสงตะวัน พร้อมด้วยนายพรานและนายพงที่ติดตามคว้าชายทรงสุริยา เพื่อที่จะฆ่า ให้หายจากความแค้นที่เขาได้กระทำไว้กับเธอ บัดนี้เธอได้เดินทางมาจนถึงหน้าเมืองกระโจมแก้วแล้ว จะต้องมาพบกับนายขวัญเมือง ตอนที่มาพบกับนายขวัญเมืองตรงนี้เกิดการอะไรเกิดขึ้นต่อไป ท่านติดตามหาความเข้าใจมันสิครับ เราเดินทางมาประสบ พอตอนนี้ได้พบปะ เมื่อเดินทางมาประสบได้พบปะ มาไต่ตักสืบความ ตอนนี้ตามสงสัย เราจะก้าวในเมืองนี้เพียงอะไร แอบจะให้มาดักทาง ปีมากว้างนารีเพราะมีเรื่องในเมืองนี้ อ่อนน้อมนาสิบปีกว่า เรามีเรื่องในเมืองนี้ที่ปีกว่า เมืองโยธามาเล่าความ น้องหน้าตามตวนที่ ว่ามียักษ์มาปกป้องกองบุรี ยึดธานีวางอำนาจ ตัวตั้งราชบัลลังก์ อ๋อเมืองนี้คือเมืองกระโจมแก้ว กับและเมืองนี้ตกไปเป็นเมืองขึ้นของเมืองเลนินเกินกว่าสิบปีเนี่ย พระราชาตินุราชพระคงประกาศ ว่าถ้าใครสามารถต่อสู้กับยักษ์ชนะ กอบกู้อิสรภาพกลับคืนจากนครเลนินได้คนนั้นจะได้แต่งงานกับ กว่ายิ่งปราดปรีชา และถ้าเป็นผู้หญิงจะได้แต่งงานกับกว่าชายทรงสุริยาเห็นอยู่ ทีนี้เราก็สมัคร ไปต่อสู้กับยักษ์ดีไหม คุณโซนา และตอนนี้ยักษ์มันอยู่ที่ไหนยักษ์มันอยู่ในเมืองนี้ครับ ยักษ์มันดูควบคุมดูแลความเคลื่อนไหวของเมืองนี้อยู่ เพราะเมืองนี้ตกไปเป็นเมืองขึ้นของมัน อ๋อ ถ้าเราไปต่อสู้ไปต่อสู้ถ้าตนากับตนได้แต่งงานกับกว่าใจทรงสุริยา มันชื่อยักษ์อะไรนะยักษ์ปลาปทุตาโลของนันทจักร เป็นยักษ์นุ่ม ไขว้แรง พบกับกูต่อแย่ไปนั้น ก็ ไอ้เปรตไขว้แรงนั้น ไอ้จริงๆมันจะกูด่าวักมัน กูเกลียด มาเดือดร้อนในเมืองมนุษย์ดึก สร้างความเดือดร้อนในเมืองมนุษย์ เออเดี๋ยวกูตบจริงมาแต่ไหนแกมาตีตบยักษ์กับตึนอ๋อเรากล้องดียัง ไอ้ไรกล้องดีอ้อยตับปิด วัก อ้อยตับปิดเออจักจิต จักจิตจักจิตจักจิตว่าล่วงปอดในวัดบางล่วงแล้ว บางล่วงปอดก็จะแคว้นก็อยู่ได้อันกูแคว้นจ้ามวงวันก่อนล่วงปอน ล่วงปอด้อยล่วงปอลิงวัก ล่วงปอลิงเออ ไอ้ทีนี้กูแคว้นล่วงปอลิงจ้ามองที่กูขับรถแตกโกงพอขับรถแตกโกงที่ไอ้ <laughs> กาเจอ เออ กูเจ็บแล้วมันจะช่วยเลือกกูได้อะหลวงพ่อลิงงั้นไอ้ทีหลังกูไปจึงตามหลวงพ่อลิงกว่าหลวงพ่อครับ ตอนที่ผมขับรถแหกโค้งทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยผมไอ้หลวงพ่อลิงว่าเพื่อกูจะช่วยมึงได้ยังไง มึงบิดตั้งร้อยสิบกูตกใจโดดลงใช่ไหมมึงบิดขึ้นแปดสิบโดดอ้าว คราวนึง หลวงพ่อลิงเออ โบจังออกมาโบไม่คุณเออคุณมุกเลี่ยมเจออะไรก็บอกด้วยอ๋อ ใส่แกเรียกเราก็เรียกมุกเลี่ยมอ่ะ <laughs> ร้อยมุกก็เลย ไอ้ตัวนี้จะเล่นฟุตบอลทีมกูกูไม่เอา จอยมุกลำแป๊กเปล่าตายโอ้ง
เปล่าแต่มันปวมยิงลูกตูดได้ตายกันอยู่อย่าพูดมาก ไม่ชอบคนพูดมากคุณมานี่คุณรู้จักใครมั้งแกคุณมาแบ่งอ๋อรู้จักมั้งแล้วเรา ใครเลยเราพี่น้องเราเป็นกำนันรู้เจอเปลือกำนันหุ่นวัก กำนันหุ่นเออ เจ้าวาดกำนันหุ่นนั้นแก นายอำเภอนี่มอง ยังเลยไหม แกตากูเรียกว่าแกลาดที่จน แต่ว่าแกขับรถแกโกงตายแล้วมอง รถร้อยก็เก้รถเครื่องแกโกงปลัดรถเก่งใต้พลอ๋อ ไปถึงห้าหม้อ หม้อไอ้ยาไอ้ร้อยยาป้องกันกว่า จะเน็ตน้ำง่ายมาจ้องเน็ต ยาป้องกันกว่าจะเน็ตน้ำง่ายมาจ้องเน็ตจะป้ามันตำปลือจีดแลเปรตอ๋อพอแล้วดัก รำคาญนี่ กูเหมือนไป ไม่มีทิ้นเหลืองก็พอ ท่านเหล่านี้ตาในโรกวัง ปีเลือเลยยังไม่จบ เรื่องอะไรเรื่องหมูจังก็เคย ในปันเปลือกกว้างบังที่เราโยบานเมืองนี้ตกไปเป็นเมืองขึ้นข้องยักษ์เกลียดที่ตายแล้ว คือในตานอย่างนี้มีกระตอมอยู่ ติบมันไกลๆกับว่าน้ำมันแม่งเดียวกันกระตอมกับน้ำหัวเหมือนกัน กระกระกระตอมมันกระ มุงลังกาจ้ามกระจัด โอ้ ไอ้ร้อยเบืองแป้นหนึ่ง จากทิพตับ จังจี้ออกแป้น จ้ามกระจัดอันนี้ กันจ้ามกระจัดไอ้ร้อยอิดด้านลุงจาก ทีนี้ทีนี้ก็มีเจ้ากล้องกระตอมชื่อว่ายายแก่คนหนึ่งได้ปลูกกระตอมอยู่กลางป่ามีเลี้ยงไก่อยู่ตวงกับม้าตวงวันหนึ่งหมูจังออกมาจากป่ามาถึงกลุ่มไก่แล้วแหลนก้าวป่าพอหมูจังกลุ่มไก่แล้วแหลนก้าวป่าที่อันม้ายิกเข้าไป แล้วทีนี้จบเหรอไม่ ไม่จบตีเล่นไม่เหลาตอมเสียเวลาดิเฮ้ยเหลาเปลือมาไม่มาเตี้ย ออกคราวนึก ปักคราวไอ้มามาก็แล้วกูเหลาไอ้ร้อยแล้วยายยายก็ยิกตามมาไปลุกแล้วกัน ร้อยนักหน้ากองพอเรา นกที่ไตโยกับพอ ใจขึ้นเปล่า ขึ้นไม่ได้ตอนนึงโดดลงกลับมาตามเอาลายน้อย กูตำปลือโรมึงเอาลายน้อยแล้วก็เอาลายที่แกแต่เปื่อนนั่นแหละแล้วกูตำปลือโรไม่จำปกบัตรประชาชนหลัก ไม่ปกบัตรเลยแรงน้ำแล่นะกูตำปลือโรน้ำไม่จำบอกว่ากูแก่แล้ว บ้ากันบ้าพอเรา ป้าไปเที่ยวงานมันเดือนจิบนะก้อนพี่แล้วไปปล่อยลูกโป่งก็ ทำไมอ่ะเอ็นดูมันเลยลำเปือนไว้แล้วกูว่าขำนุก
แต่กูไปจากว่ากำปุงปองบอกกูไปว่ารุงปุงแห้งหมดแล้ว พอเจ้ากล้องรับกูหลักปลอยตรงใจอยากกี่เบกินแหลนขึ้นวันเพนพ่อเหลาดัก นกอีไต หลักเกือกก็ นายจับจ้าหรือไหม นายจะหลักเกือกน้อยอ่านเดือนทิพย์ เฮ้ยใจอย่างเงี้ยแกนายได้จับป้ามาตึงบ้านแล้วนี่ใจก็เหมือนใจไม่จูแล้วกูป้าแบบเปลี่ยน พอกูไปตึงมวดยืนดักอยู่แล้วจับเหลือไหม กลัวแล้วกูกลัวความเหลือของปอ เอ้ย ชวนเราไปกินนุ่นบวช มาลูกไปกินนุ่นบวชนะที่จะนวดกูเห็นไว้แล้วนุ่นบวชกูเจอน้ำแกงตรองบาทกาว่านุ่นตำบวช แช่เย็นแล้วจดน้ำให้ได้แรงออก กันแล้วได้กินไหมกินปีร้อยนุ่นบวชแกปะนู นุ่นร้อยนุ่นอ้อวนปลาอยู่บนปลายมันเลยดู เล่นเหยียกนุ่นบวชเห็นคนอ้อวอนเหยียกคนบวชอำนายเหลือง ออกแกนนายพอดีกว่าป้า ฉันจะสมัครไปต่อสู้กับยักษ์ ที่ไปต่อสู้กับยักษ์ใช่ แต่ฉันชนะแล้วฉันจะได้แต่งงานกับฟ้าชายทรงสุริยานะแน่นอนพระราชารับสั่งแล้วไม่บิดปลิวพระชิวาของพระองค์ไหม ราชาชัดแล้วยอมดีจะต้องไม่คืนคำ กลับกูไม่แลกไรตีงั้นก็กูกลับตังว่ามันจะบูด เวลามึงนาที่ลังดอก นุกกันพอเรากัน นุกอีไต เฮ้ยกูรำคาญอีไตไปไหนไหนบัดที่ตายเดี๋ยวหน้ายิงกูเกลียดยิงเหมือนกูก็เปิงเดี๋ยวกูเหมือนก้อยกูเหมือนโลกกูแล้วเราบอกมึงทำให้กูเกิดมาไอ้ไรแล้วก่อน ก้อยปอก้อยโลกันแล้วอะ นุกปฏิเขา อาเจอกับป้อมจะป้าคุณก้าวไปอาต่อสู้กับยักษ์ค่ะฉันจะต่อสู้กับยักษ์อย่างแน่นอนคุณนะยักษ์แล้วคุณได้แต่งงานแน่นอน นายเห็นไหมมากา ที่ฉันไปครั้งนี้นะ จะไปต่อสู้กับยักษ์เพื่อเอาชัยชนะสู่ประชาชน เฮ้ยนี่ก็จนแต่งงานนะก็ใช่ดิฉันแต่งงานพงรู้ไว้ด้วยว่าฉันแต่งอย่างมีแผนโตกเลยไม้แป้นก็งง แต่งอย่างแป้นปีนแล้วถึงอย่างแป้นแตกกันเจ้ากูนึกแป้นแตกเลยเป็นเรื่องอื่นเลยจนพ่อแล้วนะพ่อ เชิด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 เราจะป้าไปพบกับยักษ์ ของนายป้นมานายป้นมารบยักษ์ ต้องดีนักปากกายไว้ ตอนนี้รีบไปหา เมืองรับคำแจ้งตะวันและนำปาตรงไปหาแม่ทัพเมือง ที่ดาฟัง
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม